ฮ้ยเดี๋ยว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 โดนคอมโบมหาปลัยอีกแล้วโอ้โห เอาลีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและตอนนี้ก็คืออลิสดิกดฮิวไว้ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะ ผมทำไปเพื่ออะไรวะ กดเกินหน้ากดฮิวเรียกว่าเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะหนึ่งหลอดนี้ ผมอลิสกลางนะเป็น meta ใหม่เมื่อกี้ขอของผิดนะฮะ ขอโทษขอโทษขอโทษ นี่ผมจะขึ้นเดี๋ยวเป็นรองเท้ากันเวทมา แต่ว่าแทงฝั่งนู้นเยอะนี่มาหลอดปาดยังไม่เข้า ยังไม่ดู skill 2ก่อนไง มีทั้งตัวโร่เอ้ยไม่ใช่ตัวโร่มันชื่อแก๊กเพื่อนผมดึงโดนเพื่อนโดนดึง ปาดเลยเพื่อนปาดเลย เดี๋ยวเราตามให้สวยปาดไม่โดนชิบหายแล้ว นี่ตันนี่ เป็นอลิสนี่เป็นตัวละครที่แก้แก๊กได้นะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้องผมแล้วมันต้องเจอผมแล้วนี่ผมมาแล้วผมมาไงรอด้วยรอด้วย โอ้โหกดฮิวไปแล้วแป๊ะไม่ตาย ผมมี damage บ้างวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไล่มาขนาดนี้
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
โดนยิง นี่ดีไง มาสักทีเพื่อนผมตีคีบไม่ตายว่ะ stun ไปหนึ่งทีไม่โดนไอ้บ้า ขอดูดคีบไปแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วผมไปแล้วเพื่อนเฮ้ยแก๊กแก๊ก เฮ้ยเดี๋ยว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  โดนคอมโบมหาปลัยอีกแล้วโอ้โห นี่ผมตายลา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  นี่อลิสมาแล้วทุกคนต้องการอลิสเพราะอลิสคือโรมมิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้หยอกหยอก โรมมิ่งบ้าอะไรอยู่กลางเฮ้ยมันเอาอีกแล้วคอมโบมหาปลัยอีกแล้ว นี่ไงเพื่อนผมโดน
An ally has been defeated.
ดูแล้วมั้งน่ะ แจ็คดูแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเกาะไม่ขึ้นวนบวกแล้วไงวิ่งไปเร็ววิ่งไปเลยเพื่อนไปเลยนี่ตันนี่ นี่เอนจอยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวคอมโบมหาปลัย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตามได้ไม่โดนถอยเพื่อนถอยนี่เอ้าชิบหายลง
An ally has been defeated.
เดี๋ยว นี่ผมลืมกดมือ ผมลืมกดนิ้วอะ นี่ผมโดนเตะก่อนสักกันขอโทษเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาจริงๆผมไม่ได้ซีมากเลยนะ จริง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยบาลอดเดียวโอ้โหไม่รอกันเลยไม่เป็นไรคลิปตัวเดียวรอให้ เชื่อว่านายยังไงก็เกิดช้ากว่าเรามั้ง แต่ว่า damage นายเยอะมากเลยนะ เอาจริงดูดิ ปาดหนึ่งทีขี้แตกเป็นล้านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอมโบนรกเจ็บหิวนี่ นี่ เอาล้านโอ้โหลากกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน เอนจอยเข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเพื่อน สตันไปหนึ่งที มันดูดปาดเลยเพื่อนสวยสวยนิดเดียวสวยนั่นแหละสตันให้สตันให้ อยู่ลึกจังเลย นิดเดียวยิงโดนไอ้บ้าไอ้บังให้หน่อยมาหลอด เดี๋ยวบังให้เราหน่อยบังให้หน่อย ยิงมันนั่นแหละยิงมาหลอดนั่นแหละมันยิงผมไอ้สันไม่โดนป้อม ตีป้อม เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เลยป้ายดีน้องจี้เบจจี้ตีป้อมเลยผมเบจจี้รอด้วยเอามันเลยเอามันเลยเลยเรามีนี่ใบ เอ็นจอยครับผมแต่ว่าไปแล้วนะช่วยไปแล้ว5ตัวผมนี่แหละคือโรมิ่งเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้หายแวบไปแต่นี่ตีมันตีมาเลยตีมา
Ally has been defeated.
ขอบคุณครับไม่ได้คิวเลย
Defeated an enemy.
เอ็นจอยครับผม เดี๋ยว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วดิ ตันไม่ดึงที งามไป ผมว่าฟอร์เรนอยู่ตรงนี้แหละเช็คบุมนี่นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยรอด้วยรอด้วยนิดเดียว มันสวนผม <laughs> มันสวนผมดอกไม่โดนไงดอกไม่โดนดอกไม่โดนสตันดักหน้าไปหนึ่งทีมาเพื่อนมา
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
เอลสูยิงจังเลย นี่ก็ยิงจังเลยเป็นไรเพื่อนเราสตันไงเพื่อน เอ็นจอยครับผมไปนี่ไงพลังของอลิสออฟเลนเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวอะไรชนอะไรอ่ะเดี๋ยว ยืนตีเลย นี่ไงพลังของอลิสแฮร์รี่เอ้ยรี่เอ้ยเมดอู้ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนออกมาป้อมเดี๋ยวก็โดนนี่มาดิจริงก็เข้ามามันเป็นการที่แบบ เต้นโชว์ไปหนึ่งทีกล้าเข้าเป้าน้องมาเป้าเอาเป้ามัน โยนพลังขึ้นเตามา ตีเป้าตีมาเลยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรเพื่อน <laughs> ตายไปซะมันไม่ตายเฉยเลยมาหลอดไม่ตายได้ไงวะนั่นแหละทีเดียวแค่หมั่นไส้เฮ้ยขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ เฮ้ย ไม่ตายไม่ตายเว้ยนี่สัน เอาโดนโอ้โห โดนลานอีกแล้วมือขวาเข้าไปกำมือกันนี่มือขวาเข้าไปกำมือกันเลย มือกันเลยมือกันเลยแต่ประตูมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วนี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วดิตันไปหนึ่งที
เหมือนมึงเหวออะ
มันล็อกมือเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกนี่ตีเดี๋ยวเลยเพื่อนโอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อนไปเลยเพื่อนไปเลยมีหน่วงนิดนึงหน่วงนิดนึง enjoy เดี๋ยวมันดึงไปโดนดึงโดนอ้าว เกือบแล้ว แต่ผมถึกเฉยเลยถือว่ามาลอดเป็นแข็งที่ช่วยให้ผมถึกนิดนึง ดอกของอะไรวะน่ะ เฮ้ยแต่ว่าตีป๊อปกลางได้นะเว้ย 1 1 11โอเคฮะ1 บวก 1 บวก 1 บวก 1เป็น11โอเคถือว่าสวยครับสกอร์ผมนะ เป็น mage ที่ support จริงๆเลย นี่เป็นไงงงไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเล่นมันเพื่อนปาดคอมันสับคอมันสับโยสับโยนี่ทุบไปหนึ่งทีซัดไปหนึ่งทีไปละเด้ออยู่ทางไปทางมันเด้อนี่ผมออกจอกกอมานะฮะแต่ผมยังไม่ออกตัดเลือดนะจนกว่าเพื่อนจะงอแงให้ผมออกแค่นั้นแหละเอาจริง เออดิซันไปหนึ่งที โอ้หิวข้าวอะไรเวลานี้วะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วตีป้อมตีป้อมเออตีป้อมเออนั่นแหละเออ จะไป ตันไปหนึ่งทีตัวสองทีเดี๋ยวมีไฟมีประเด็นมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมกินกล้วยบนหลังคา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมาว่ะพี่โต้คุม ฉันไปให้นายแล้วเอาไปเลยเพื่อนสวยโอ้ยเอาไปเลยเออนั่นแหละหนึ่งคิวมาผมมาผมตันผมตันเออนี่เออสวยเพื่อนสวยเออผมได้มาหนึ่งคิวไปยาวฮะยาวจังหวะนี้ต้องยาวแล้ว อีมันเกียร์ชิปช้าจังเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บ้าแล้วทุกคน คนอื่นเนี่ยตีแปะแปะแปะแตกโอ้โหผมนี่แปะแปะ เพื่อนไม่ลดเลยไอ้บ้าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวดูยิงยิงเราแค่แครี่ธรรมดาเออมาแล้วเออถอยถอยนี่ไปเราไปสวยแค่นั้นละเพื่อนไปแล้ว ทุกคนแบบมีโลกส่วนตัว นิดเดียวไม่ตายโอ้เวนลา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 นี่ตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงโดนดึงโดนผมตายผมตายด้วยดีตันไปหนึ่งทีไม่โดนโดนคลิปเอ้ยผมเริ่มแรงแล้วว่ะผมเริ่มแรงแล้วว่ะแต่ว่ามัน late game จัดๆแล้วไงเพื่อนผมได้เพื่อนผมเอาสูตรไงเพื่อนผมเอาสูตรนี่ตันไปหนึ่งทีสวยไปไปหนึ่งเดี๋ยวดึงโดนชิบหายชิบหายช่วยด้วย ชิบหายเอ้ย เล่นมาเลยเพื่อนเล่นมาเล่นสวยไอ้เอ้ยสวยจัด เป็นไงทีมผมเอาสูตรไง เหลือแต่ผมนี่แหละ เฮ้ยเพื่อนผมด้วยเพื่อนรอผมด้วยมันเปิดเพื่อนผมแล้วสวนสวนนั่นแหละเพื่อนไอ้อตีสวยยิงยิงมาเลยผมกำลังไปรอผมด้วยรอผมด้วย นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวมันตายเอา ผมมาทำไมเนี่ยผมไม่ได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมมาไงแล้วผมเอาสุดไง เอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะเล่นเลยเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยผมแทงให้ผมแทงให้ ผมแทงให้นี่โดนตันไปหนึ่งทีเฮ้ยมันวิ่งมาไปไปผมไปผมไปไปถอยถอยถอยผมตันไม่โดนถ้าผมตันไม่โดนไงมาดิ ถึงเวลาที่ต้องถอยกลับไปตั้งตัวแล้วแบบเดินขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะตันมันหนีโดนไปหนึ่งทีโอ้ไม่แรงทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วแรงจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยดึงอะไรน้องดึงอะไรน้อง ไม่ต้นเกมดึงแม่นจังเลยหวั่นนะที่
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่น แม่นเลย ยิงแม่น ตีโดนตันไปหนึ่งทีน่ารำคาญไม่ล่ะตัวผมไปได้รำคาญไง ทุกคนแบบอลิสน่ารำคาญเล่นเล่นเล่นผมไปผมไปแล้วสวยผมไปสวยสวยผมเดี๋ยวผมกดฮิวผมจะกดฮิวไม่ได้เพื่อนผมเลือดเต็มหมดเลย เมื่อกี้เลี้ยวรถอย่างไวเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นมันเล่นมันสวยเพื่อนเล่นมันนี่แหละนี่แหละจังหวะนี้ที่ผมต้องการมันจะชนะแล้วโว้ยจะชนะแล้วโว้ยเป็นคอนเทนต์ที่แปลกมาก สำหรับผมนะแต่ผมอื่นอาจจะแบบปกติไงผมเล่นเองไงมันตื่นเต้นไงพี่ไงเพื่อนไงนั่น ไงล่ะเพื่อนๆ คนดูน้องๆไม่รู้เรียกหมดมาดินี่ใบผมใบตันด้วยนี่สวยสวยเล่นเลยเล่นเลยนี่สวยจบนี่กดฮิวสุดท้ายจบจบตีป้อมตีป้อมผมตีอยู่โอ้โหตีเข้าไป ตีเลยนี่ enjoy ครับผม จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนมาดูกันว่าผมจะอะไรมาปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามให้มันหัวร้อน เจอกันใหม่นะทุกคนผมได้ที่2เฉยเลยเอ้าผมเมดแต่ผมได้เหรียญโลมไง <laughs> บ๊ายบายเสียงลงเจอกัน